สวัสดีครับ เอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลก แนงๆๆ นี่นะครับ ฮู้ตัวคันเห็นหม่องนี้ ปู่หินวัดบ้านดงเมืองเก่าเนาะครับเนาะ มาเที่ยวใดบ่เคยพลาด พ่อทองแหล่คนเดิมเนาะครับเนาะ บ่เคยพลาดครับ ศาลปู่หินนี่ที่ว่าผมว่านี่ คันผมได้ท้วงนี่ บ่เข้าอันหนึ่งก็เข้าอันหนึ่ง คันเลขธูปหรือเลขเซียมซีบ่เข้า เข้าเลขท้วง หม่องนี้นะครับ หม่องผมท้วงแม่นนะครับเนาะ มากับพี่ใหญ่ 5 กก 6107 พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ ที่นี่ก็สิขอเพิ่นสองอย่าง ขอเพิ่น สิไปขอเลขธูปกับเลขเซียมซีนะครับเนาะ เลขธูปกับเลขเซียมซีนี่นะครับ ต้นโพธิ์ต้นนี้ล่ะ คือคันพ่อทองแหล่ได้ส่องเห็นโชคลาภนี่ คันได้ท้วงออกไปนี่เข้าครับท่านผู้ชม เพิ่นเป็นคล้ายๆ จังไดล่ะ ถืกชะตากับพ่อทองแหล่คนเดิมปู่หินนะครับเนาะ มาหาใดนี่ โอ้ย บ่เคยพลาด เวลาผมส่องจังซี่นี่ หมู่เจ้าเห็นหยังเนาะครับเนาะ กะเห็นจังไดก็จังซั่นเนาะครับเนาะ นี่ท่านผู้ชม นี่ครับ เห็นจังไดคือจังซั่นครับ นี่แหละครับ เบิ่งเอา ผมส่องไปบัดที่นี่ ไป ก็สิไปหม่อง มากับบ่าวหม่อง ทีมงานห่างๆ ใหม่ นี่แหละครับที่ ฮะ หาเบิ่ง มันมี นี่แหละครับ คือศาลาหลังนี้แหละ คือพ่อทองแหล่เคยโปรโมทไปแล้วว่าเพิ่นสิเปลี่ยน เพิ่นเอาบุญกฐินบนหั้นที่ว่าเพิ่นว่าสิเปลี่ยนหลังคาใหม่เนาะครับเนาะ เพิ่นสิเปลี่ยนหลังคาใหม่ ก็ผมก็ยังว่าได้ถ่ายทำอยู่ กฐินสามัคคีนะครับเนาะ เพิ่นสิเปลี่ยนศาลา นี่นะครับ ฝนตกมาหัวอยู่บ่ได้นะครับเด้อ เดี๋ยวผมก็สิลงเลขบัญชีพระอาจารย์ลงไปให้ หาผู้เพิ่นอยากหมู่เจ้าอยากซอยกันบริจาค มาเฮ็ดสร้างศาลา เฮ็ดมุงหลังคาให้เพิ่นใหม่นะครับเนาะ วัดบ้านดงเมืองเก่า ผมมาขอโชคขอลาภกับปู่หินอยู่วัดนี่นะครับ ผู้ใดได้โชคได้ลาภ ได้เลขท้ายใหญ่รางวัลใหญ่ มีโชคมีลาภกะนะครับเนาะ มาทำบุญบริจาคมุงหลังคาซอยเพิ่นนะครับเนาะ คันได้โชคได้ลาภกับปู่หิน หรือว่ากับช่องพ่อทองแหล่ มาถ่ายทำอยู่บ้านดงเมือง บ้านดงเมืองบ่ว่าหม่องใดครับ นะครับเนาะ เป็นที่สถานที่ที่บ้านนี่เพิ่นนับถือ เพิ่นไปขอโชคขอลาภ ผู้ใดไปขอก็ได้เนาะ ไปบัดที่นี่ ไปกราบไปไหว้นำกัน ไปเห็นบ่าวหม่อง ทีมงานห่างๆ ใหม่ ไปเตรียมสถานที่ ท่านผู้ชม ไปขอพร้อมกันกันนะ เอ๊ะ แฟนบ่าวเขียดที่ว่าผู้นั้นบ่มาบ่น้อนี่ พ่อทองแหล่เฝ้าอยู่นี่ ผู้นั้นล่ะครับ ผู้พ่อทองแหล่เคยถ่ายทำ ชื่อว่าอันตาน้อย ตาน้อย เพราะนะบ่เห็นมามื้อนี้นะครับเนาะ แฟนสาวบ่าวเขียด ไป เดี๋ยวผมสิตั้งห้วยไร่ แล้วก็ไปขอโชคขอลาภไปไหว้พร้อมกัน นี่ปู่หินนี่แหละครับ ไปไหว้ไปหยังเพิ่นขอเพิ่นเบิ่งกันนะ มาเที่ยวใดนี่ โอ้ บ่เคยให้พ่อทองแหล่กลับบ้านมือเปล่าแล้วครับเนาะพี่ ขอเลขเซียมซีสามตัว แล้วก็เลขเซียมซีสองตัว แล้วก็เลขธูปนะครับเนาะ มาขอพร้อมกันว่าที่นี่ พ่อทองแหล่ตั้งห้วยไร่ก่อน ท่านผู้ชมนี่แหละครับ ได้ที่ได้ทางแล้วนี่คือมี พอสุพรรณไก่ย่างกับผู้หนึ่งกับเพิ่นกับซื้อกับพอคือกันกับสุพรรณคือกันแต่ว่าไก่หยังนะครับเรามีสองสุพรรณนะครับนี่มานั่งขอนำพอทองแหล่อยู่นี่กับเบ้ามองผู้หนึ่งทีมงานพอทองแหล่ห่างไม้เดี๋ยวผมสิไปถามให้ผู้เจ้าเบิ่งไอ้พอสุพรรณผู้หนึ่งนั่นไก่ย่างเขาเอิ้นพอสุพรรณไก่ย่างบัดที่นี่พอสุพรรณผู้หนึ่งจะว่าไก่หยังเดี๋ยวผมสิไปถามให้หมู่เจ้าเนาะครับเนาะ เบิ่งเด้อบัดที่นี่เบ้ามองเอาจัดเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่จุดธูปจุดหยังจุดเทียน บอกกล่าวไปนำมาขอเพิ่นพิเศษปีใหม่เด่น
ปูอย่าให้เทียนดับแล้วปู ล่มโหลดตัวอย่าให้เทียนดับ
ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันไปขอนำกันเลขเซียมซี่กับเลขธูป เลขเซียมซี่นี่ เอ๊ะ เลขเซียมซี่นี่ผมเสียวไม้บันหันผมว่าให้ พอสุพรรณเขย่าสามตัวให้เบ้ามองเขย่า บัดที่นี่ผมสิให้สุพรรณสองสุพรรณครับพอดีเลยนี่หายพอทองแหล่ก็เดิมเอาเจ้า
ผมเขย่าแล้วผมเขย่าธูปแล้ว
ธูปบ่เป็นหยังหมายถึงว่าเซียมซี่สามตัวสองตัวนี่แต่ว่าเซียมซี่สามตัวนี่สิให้พอสุพรรณไก่ย่างเป็นคนเขย่าบัดที่นี่อีกสองตัวก็สิให้พอสุพรรณอีกผู้หนึ่งจะว่าไก่หยังสองตัวนะครับเด้อให้เพิ่นย่างเดี๋ยวไปถามเพิ่นใกล้ๆก่อน
ไก่ตีไก่ยัง
ครับเดี๋ยวไปถามใกล้ๆเนี่ยว่าทองแหล่คนเดิม
ไก่ตีบ่
เคยตีกันด้วย เคยตีหนุ่มไส้
อ๋อ ผมมีแนวสิขายให้นะเพราะว่าไก่ตีผมมีซุ่มไหม เอาธูปเก้าดอกบ่
มาขอโชคขอลาภเจ้าที่มาขายซุ้มที่บ้าบ้อง
เอาพ่ออะไรก็เอาพ่อ
บ้าว่องเจ้าขยับไป อีกเดี๋ยวกับพอสุพรรณไก่ย่างเจ้าขยับไปอีกอันนี้พอสุพรรณไก่หยังนี่นั่งใกล้ๆผม เดี๋ยวถามนะครับเราเยอะ
ไก่ตีไก่ตีไก่ตี พอสุพรรณไก่ตี ผมขายบ่แพงดอก
ยับยับ
เดี๋ยว
ให้มันเข้าเลย เอาห้องของเขา เอามาที่นี่ทุกท่าน
เก่าว่าพ่อนับเบิ่งแน่
เดี๋ยวจะฝากนะครับ ทุกท่านเด้อ อันพ่ออยู่ ท่านผู้ชม นี่แหละครับสี่ท่านมือนี้มา สี่ท่านนี่ ให้เป็นทางการซะก่อน ทุกท่านก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมก่อนนะครับเนาะอ่ะสวัสดีครับ FC พ่อทองแหล่ทั่วโลกนะครับเนาะกำลังชมอยู่ กำลังชมอยู่นะครับเนาะตอนนี้คือมาขอโชคขอลาภกับปู่หิน วัดบ้านดงเมืองเก่า มีบ่าวมองทีมงานพ่อทองแหล่คนเดิมแล้วก็มีพ่อสุพรรณเพิ่นอยู่บ้านนี่ละ อันนี้ท่านผู้ชม สุพรรณไก่ย่างพ่อสุพรรณไก่ย่างกับที่ให้เพิ่นเขย่าเซียมซี่ให้ท่านผู้ชมสามตัวให้โชคให้ลาภอันนี้พ่อสุพรรณนี่คือกัน พ่อสุพรรณนี่มาใหม่พ่อสุพรรณไก่หยังครับ
ไก่ชนครับ
ไก่ชน
ไก่ย่างกับไก่ชนท่านผู้ชม ไก่ชนนี่เสียเขย่าสองตัวไก่ย่างเสียเขย่าสามอ่ะมาจุดธูปจุดเทียนคารวะเพิ่นตั้งนะโมสามจบแล้วก็เดี๋ยวพอต้องแรกก็สิก้าวขอโชคขอลาภเพิ่นนะครับเนาะบอกก้าวเพิ่นเสียงดังฟังชัดไปจังไหนมาจังไหน นะครับเนาะ จุดไข่ไม้นี่ไปยังแต่สองอันนั่นบ่มองเจ้า
เทียนเหรอ
ดับคือจังบ่มีลมจุด
ดอกไง
จุดให้เพิ่นแน่ให้เพิ่นสบายในปู่หิน
เทียนใหญ่เหรอ
เทียนใหญ่แห่งนี้ตัว คล่องๆแคล่วๆนะเท่า ทีมงานพ่อทองแหล่คนเดิม บ่คล่องบ่แคล่วบ่ได้เด้อท่านผู้ชม บ่ต้องเรียนเป็นคนเสียงดังแต่ว่าบ่หายดอกเสียงดังซื่อๆนั่น นะครับเนาะเดี๋ยวเจ้าพ่อทองแหล่เห็นเลขแล้วละ เห็นเลขอยู่ศาลหน่อยศาลหนึ่งพ่อทองแหล่เห็นตั้งแต่ตามกองแล้วเดี๋ยวผมสิทายทำให้เบิ่ง นี่ผมเห็นคันบ่เลข
หินดินออกโอ้ย
พี่เคยดอกมาถึงปาด
หัว
เข้าช่องพอต้องแลพอดีเลยเข้าช่องงามขาพอต้องแลหินบ่
จุด จุดพูดกันเลย
หินติ เอาเทียนหน่อยไปจุดเทียนใหญ่มาตั้งให้พี่ เอาเทียนหน่อยไป ไปจุดไฟจุดพุ่นมาออกมาเบามองเจ้า
ตามอีกแล้ว
ได้แล้วติ
บ่มีไฟ
คือฮะนี่ท่านผู้ชม เบามองไฟไข่ออกมาสองอันหมดตัวบ่เห็น เอาครับหาไฟกันเซี่ยวซาครับท่านผู้ชมหินกระเด็นมาใส่ เป้าครับจริงพอต้องแลปลุกโลดเป็นหยังปวดได้แห่เป็นหินไฟ นะครับเนาะ เดี๋ยวเพิ่นท่านผู้ชมคนที่ว่าเขาปึกตัวเพิ่นเบิ่งอยู่เด่น ครับครับพี่ไฟเอาพี่ปืนบ่อยาก บ่ต้องแลมีปัญหาแต่เรื่องไฟเด้อเดี๋ยวผู้ชม ไฟใน ไฟอีหลีเด้อบ่เป็นไฟในตัวบ่ต้องแลเด้อไฟในตัวบ่ต้องแลเดี๋ยวเบิดบ่เป็นหวาผู้ละคนว่าบ่ต้องแลเบิดไฟแล้วบ่นะ <laughs> เคยเบิดตินะครับเนาะ บัดทีนี้จุดเทียนจุดหยังเฮาเดี๋ยวพอต้องผมก็สิกล่าวเพิ่นบอกปู่หินไปจังไดมาจังไดเสียเด้งวดที่ผ่านมาไข่ทั้งสองตัวสามตัวเลย นะครับเนาะ ชาวบ้านดงเมือง ตำบลหยังก่อนคือตำบลเฮานี่
ทุ่งครับ
ตำบลเมืองทุ่งติ เมืองทุ่งนะครับเนาะ นี่ผม ก็สิมาประจำเด้อครับนี่ปู่หินนี่วัดบ้านดงเมืองนี่ หาเรื่องเทือก็คุกคักแน่ครับบ่ได้มาหาเรื่องเทือก็ได้มาก็มายาวเลยหาเรื่องเทือก็บ่ค่อยได้มามันติดงานทางอื่นไปถ่ายทำทางอื่นเนาะครับเนาะ คือต้องเข้าใจหาเรื่องเทือก็ได้นะครับ มาบอกมากล่าวกันส่งกินส่งหยังมาท่านผู้ชมปู่หินผู้ศักดิ์สิทธิ์อยู่วัดบ้านดงเมืองเก่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อปู่หินผู้ศักดิ์สิทธิ์ในวัดบัดเมืองเก่าที่ประทับของท่านหินสองก้อนนี่ที่พ่อทองแลเคยท่วงเคยบอกอยู่ในใต้ดินท่านผู้ชมเลือกวัดคาบ่ได้โผล่ขึ้นมาคนจังหวัดร้อยเอ็ดถือเด็กแล้ววันที่หนึ่งสองคนแล้วนะครับเนาะแต่ว่าขันผมซองผมทวงอยู่ก้อนหินหรือปูหินกับท่านผู้ชมให้เบิ่งเป็นแนวทาง ผมสิทวงออกมาเองมือนี้ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิมมากับทีมงาน ห่างหมายเบ้ามองแล้วก็พอสุพรรณเพิ่นอยู่บ้านหนองเมืองอยู่พื้นที่คนพื้นที่พอสุพรรณมีสองพอสุพรรณพอสุพรรณหนึ่งพอสุพรรณไก่ย่างพอสุพรรณหนึ่งพอสุพรรณไก่ตีตึงนะครับเนาะเสียคนนี้แหละครับขอเลขเสียมซี่ให้มือเจ้ามือนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิมหวังว่าปูหินนะครับเนาะที่ปวดประท่านเลขไทยแล้ววันที่หนึ่งให้แก้ผู้ขาเลขเสียมซี่สามตัวและสองตัวเลขทูบแล้วก็อย่าลืม ให้เป็นของขวัญปีใหม่ปี2567นี่ตลอดปีเลยงวดนี้รวด17 มกราเนาะครับจัดปังๆงวดที่ผ่านมาผมก็บ่ได้มาผมขอขอบคุณปูหินนะครับเนาะยอดหลังหรือล่วงหน้า ให้โชคให้ลาภแก่ผู้ขามาเข้ามาตลอดปีใหม่พ.2567ให้ปูหินนะครับเนาะ มีบารมีสูงขึ้นวิทเลด แต่ชนิดแบบบ่มีคนเปรียบเอาเลยละครับจัดมา3ตัว2ตัวงวดประจำวันที่17 มกราคมพ.2567สาธุ เสียงไกลดิ เอาบัดที่นี่ให้
สามตัวก่อนดู
พอสุพรรณไก่ย่างขอเรียกเซียมซี่เพิ่นเอาเลขไทยเราที่หนึ่งเจ้าเอา3ตัวแต่ว่าเขย่าทีละตัวเอาเชิญครับท่านนี่ อย่างนั้นเบ้ามองขันดังๆเจ้าหมายแรก
หนึ่งหาครับ หนึ่งหา มันออกว่าไหมได้ไหม
โอ้คือเลขเซียมซี่นี่ท่านผู้ชมเลขเซียมซี่เป็นเลขเซียมซี่อยู่นี่มันเป็นเลขเซียมซี่หลายตัว
เออ อืม
เอาหนึ่งหาติ
ครับ
อ่ะโอเคกันมันได้3ตัวแล้วกันหรือจะได้กะ
เอาตัวนั้นเอาบังเอาบังเอาบังไอ้ไพ่ ของพ่อที่กัน
ลงพอปะ
นี่บ่
หลายเบิ้ลจะเห็นไหม
เดี๋ยวครับนะ
เฮ้ยสั่นไหม
เดี๋ยวลงมาวะ
มาอยู่
เดี๋ยวลงมาเอาคือ เอาสิ ท่านผู้ชม คือได้เขย่าไปเรา คือได้เฮ็ดไปแล้วก็บ่ต้องไปกลับคำ
อืม
ได้เฮ็ดไปแล้วเพิ่นให้มาแล้วคือหนึ่งหาบัดที่นี่สิเอาของพอทองแลของพอทองแลมีอยู่10ไม้
เออ อืม
10ไม้สิขอเอาเลขตัวเดียวคือของเอาพอทองแลเอาเป็นตัวตัดสินคือตัวเดียว
เออ
พอสุพรรณจะเอาตัวนี้ขอตัวเดียว
เออ
ไหนๆเอาตัวนี้เป็นตัวตัดสิน ตัวไหนครับ
7ครับ
นั่น157ท่านผู้ชม157เลขงามเด้มาที่นี่เอาตัวนั้นเอาตัวของพระอาจารย์อยู่นี่นี่มาให้พอสุพรรณไกรตี พอมันเป็นเลขสองตัวขันออกมาตัวหนึ่งก็คือคุมเลย ยิงนกตัวเดียวได้นกสองตัวเอา
โอเค
พอ ขอสองตัวครับสองตัวรางนะครับเนาะท่านผู้ชม เอาพอสุพรรณไกรตีขอสองตัวรางอึ๊บ ให้ลงมาครับ ชมขอเพิ่น
ตั้งขึ้นยังออก ตั้งขึ้น ตั้งขึ้น แข้งมันมีอากาศไว้เลย ทำไปเรื่อยๆก็จะแก่เองดอก
กันแห้งๆแล้วก็สั้นๆจังหน่อย
การแห้งๆ
กันแห้งๆนั่นละ
แล้วสิออกอีกดอกมันแดง
ดันไปรถ
มันจะดึงออกมาเองดอก
ดันไปรถ
อะไร
นั่น รถมาครับอ้าวเบ้าบ้องขานเจ้า ครับนี่ของพอสุพรรณไกรตีตัวไหนครับเป็นเลขสองตัวคือตัวหนึ่ง
เหล็ก2ตัวครับ
ตัวไหนครับประกาศ
29ครับ
นี่ท่านผู้ชม29ครับท่านผู้ชมพอดีเลยครับโชคลาภมาหาหมู่เจ้าบัดวัดบัดดงเมืองเก่าปูหิน พอดีมันหมอจ่อพอดีสุพรรณต่อสุพรรณมาบวกกัน ท่านผู้ชมผู้หนึ่งให้3ตัวผู้หนึ่งให้2ตัว สุพรรณไก่ย่างนั่นให้ตัวไหนครับ157นี่คือสุพรรณไก่ย่างสุพรรณไก่ตีตีฮ่าฮ่าฮ่า29สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังระเบิงเท่านั้นนี่ช่องพอต้องแลคนเดิมมียังแปลกๆเนี่ย
เจ้า ถ่ายกับตัวคุณเลย
นะครับเนาะ
ถ่ายกับตัวอยู่คุณเลย
สุดยอดเลยครับตรงกันนะครับเนาะเลขนี่ละปูหินผู้ศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภแก่
เออ
พวกผู้ขานะครับเนาะช่องพ่อทองแหล่คนเดิมมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้หมู่เจ้าชาวบ้านดงเมืองทุกท่าน ชาวบ้านดงเมืองนะครับต่อไปผมเคยบอกนะครับเนาะสิบ่มีคน
เฮ้ย กำลังสิทวงแล้วเมื่อกี้กำลังสิ อยากนะ
จนคนหยังดอกต่อไปเพราะว่าสิเบิ่งถามว่าเป็นหยังพอทองแหล่คนเดิมมาหาขอโชคขอลาภ
ขัดจังหวะเนาะ
ขอหลายต่อหลายเข้าไปได้เพิ่นได้กันทุกคนครับนี่อยู่ดีมีแค่อีกตั้งหากปูหินนะครับเนาะ
เรือเล็กทูบครับ
มาที่นี่เหลือเลขทูบใหม่ตัวไหนล่ะท่าน
ไม่2ตัวแล้วครับ
ตัวไหน
เดี๋ยวขานแต่ขานทีเดียว
เดี๋ยวจะขันเดี๋ยวโยม เดี๋ยวก็สิมาเบิ้งมาที่นี่ หลังสิเบิ้งเลขทูบพอเบิ้งเลขทูบแล้วก็สิมาส่องเบิ้งเขาหลอกแค่แหล่จักหน่อยให้ผู้เจ้าเห็นยังก็ แคปท่านกับท่านแต่เดี๋ยวผมสิพามาทวงเลข คันบ่ เบิ้งสกันเด้ออันนี้ไม่เลขยัง พอต้องได้เห็นอย่างนี้บ่เคยพลาดเด้อบอกให้ฟัง นี่เด้อเลขตัวนี้เด้อแม่นเลข56หรือเลขหรือเลขหยังแต่ว่าพอต้องนี่เลขเด้อนี่
เนาะ
นี่เลข6นี่เบิ่งดีๆเด้อนี่อันนี้คันบ่เก่าก็หาเบิ่งคักเด้อนี่ก็คือได้ นี่อยู่หลังนี่
น่าจะเป็นหาแล้ว
นี่เบิ่งเด้อนี่เห็นตั้งแต่ยืนอยู่พุ่นเลขตัวนี้เตะตาเลยนี่ครับ
มาแล้ว ดูไทยเริ่มมาแล้ว
คือว่า58 56ก็ได้เบิ่งมันคนเบิ่งบ่คือกัน
แปดก็ได้
คนเบิ่งบ่คือกันนี่แหละคนเขาได้โชคได้ลาภเขาก็ได้แบบนี้ นี่จังสิ809ก็ได้นี่เห็นบ่นี่มันเป็นเลขบ่ได้นี่ เออ เฮ้ย98เพราะนั้นนี่พูด เห็นช่องไหนเห็นหลายครับท่านผู้ชมพูด นี่061พอนะโอ้ เห็นบ่อาชีพหาโชคหาลาภเห็นหยังก็เป็นตัวเลขเบิดอีดีตัว
โอ้อยู่ใบโพมันคือชัดแต่ เห็นปะ ชัดปะ
ไปไหน
นั่นใบโพขางหินเลยอะติดหินเลย
ชัดบ่
ชัดชัดเจน
หยิบมาเบิ่ง ใบนี่บ่
พูนใบใน
ไปใน
พ่อลูกนี่ล่ะใบใน ของยางชัดเลยวะ
เดี๋ยวมากันนะมองเดี๋ยวมากัน
เอา
อันงามไปดิ
งามงามเลยเนาะปู
เนี่ย
อย่าไปตำสูตรเลย
พูดแมงดอก
อันนี้กับใบโพคือกัน อันนี้คือเลขหามสา
ชัดเลยชัดเจ้า
โอ้
หามสา
ใช่ครับ
53เด้ นี่เลขหามสาเด้อ
ใส่
ใช่ค่ะ
เห็นนะ
ใส่พญายสุพรรณไก่ยา
เอา เบิ่งมาเห็นบ่
ผมเพิ่งมาปิดเลยครับ
นะ
เบิ่งบ่เป็น
เดี๋ยวออกแล้วเลย
ฮะ
ตรงไหนคะ
เนี่ยเห็นเนาะตัวเลขยัง เดี๋ยวเบิ่งดีๆมันยุ่งสิล่ะ ใบแบบนี้
หาเลขทูบ
ตึ๊บ
ตึ๊บตึ๊บ
ตึ๊บเลยครับเบิ่งบ่เป็น
เลขทูปตัวไหน
หนูเห็นเป็น57เด้อค่ะ
นั่นว่า
เห็นหยังเป็น57
57ค่ะ
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเลย
ตัวสั้นออก
แม่น
ผมเห็นตะกรวดเป้าแล้วพ่อผม
มาแล้วว่ะ
เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งเลขทูปเบ้าบ้องเลขทูปใหม่เบิดไหมครับ
ตาเจ้า
ร่วมไปฟืนไปนี้แล้ว
เบ้าบ้อง
แม่น
เลขทูปใหม่เบิดไหมครับเบ้าบ้อง
เมื่อแล้วครับ
เดี๋ยวสิไป
199ครับ
เนาะ
199
199เบ้ามองขานเลขทูปท่านผู้ชม เดี๋ยวผมสิไปซ่องให้เบิ่งอันนี้ผมสิไปท่องซ่องด้านหลังปูหินนี่เบิ่งก่อนครับ เอาครับนี่ครับคือด้านหลังปูหินนะผมเห็นดอกผมจังมาส่องให้เบิ่งนะครับเนาะท่านผู้ชม
เสียงนี่
กับมือเจ้าเห็นเป็นจังไดนะครับเด้อ
ซุ่มซื้อแพงมาทั้งนี่
86
เลยฮะ
ไปตีมันจะ
จังไร
200นะ
เออผมว่าต้องลอยต้องผมขึ้นนั่งไงดิ
นั่งได้เลยดิ
เออ
เลขเจ็ดครับท่านผู้ชม
มันไล่เลยซุ่มอยู่นั่นก็ได้
เลขเจ็ดนะครับเด้อ
นั่งได้เลยดิ
เออขึ้นเอาอีหลีผมบริตัว
เอามาตรงนี้ใจเลย
เดี๋ยวเอา
เพราะว่าเรายืนกินนั่งได้ แต่รวด ตัวเลขแค่ได้หนึ่ง
เก้าเก้า
199
ขันซัพพอร์ตดิให้พ่อขยมเลย ขันตัวซัพพอร์ตได้ให้พ่อขยมเลยนะ
งานอยู่น้ำหนักบ่หลาย
อันนี้คือเลขอยู่ในบาทนะครับท่านผู้ชมเลขอยู่ในบาทนี่พอต้องแลเห็นเลขเจ็ดอย่างชัดเจนท่านผู้ชม <coughs> ครับเนาะ เลขเจ็ด
เอาผมบอกว่าติวนี่
เจ็ดชัดเจน
ใส่ติวอย่างเดียวเลย
70 ชัดเจนครับนะครับเนาะเลขอยู่ในบาท
เออทานเอง
นั่นเองโน่ ทีละแสนคือช่วงนี้มา
ฮะ
เรื่องอะไรทุ่มทีละแสน เอาคนเลย
โอ้กันเขาเห็นเป็นธุรกิจใดอีหลีนะ
เอานี่คือปูหินนะครับเนาะเดี๋ยวพอต้องเรียกสิท่วงให้คันเห็นเดี๋ยวนี้
แล้วเป็นเลข มันเป็นเลขเก้าหานี่
ตัวเดียวกันเลยอ่ะเนาะ
เก้าหาดิ
เราหา
ที่สามญี่ปุ่น
มันคือซื้อหาเลยอะไรสอง
เก้าหาเนี่ยเก้าหาเก้าสาม
ไหนล่ะ
179มีแจน
เด็กโตอยู่นี่นะอยู่ญี่ปุ่นนะ แรงเนาะ
179หัวขวด
อยู่ขวด
เบิ่งเอานะครับเด้อผู้ใดเห็นจังไดขึ้นสั้นเดี๋ยวผมสิเข้าไปส่องเบิ่งเลขธูปให้ให้เลขธูปข่อย
นั่นเดี๋ยวมันบ้านเห็นบ้านลูกน้องเจ้า
ตาหน่อย
เดี๋ยวครับมาแล้วครับเขาขอโชคขอลาภเลยจะยางมานะครับเด้อคือผู้สาวเบาเขียดคือตาน้อยตาน้อยที่ว่าโดนเม็ดฝนเออพอนะครับผมเคยเว้าฟังเคยมาถ่ายคลิปกับพอท้องแล เพิ่นซื้อตาน้อยพอนะเพิ่นว่า ฝนตกดินเสร็จแล้วช่วงนั้นมาขอน้ำกัน เดี๋ยวครับเด้อ นี่ครับเลขธูปปูหินนะครับว่าเลขธูปปูหิน งวดประจำวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2567 199ครับท่านผู้ชม199หรือ166 99นี่มันเข้ากับเลขตัวที่ว่าฝันที่ว่าผู้เฒ่านั่งกินข้าวนำกัน2คนท่านผู้ชม นี่นะครับเราจับมาใส่กันเอาเพราะว่าเลขมันคือกันนะครับเนาะบวกลบคูณหารเอาโบเจ้า สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังและเบิ่งเท่านั้นนี่ครับ <coughs> นี่ครับ
ตีเอาสองสองสองอย่าง แต่ว่า อยู่ไปแล้วเก้าหนึ่ง เก้า เป๊ะเลย
เพิ่นว่าเก้าไม้ครับงวดนี้ท่านผู้ชม ช่องบ่ต้องแลคนเดิมเอ้า อันนี้คือ ตาน้อยครับตาน้อยที่เคยทายท่านนะแต่ว่ามื้อนี้แกสิอารมณ์ดีบ่อารมณ์ดีเดี๋ยวบ่ต้องแลสิถามเลขถามเบอร์ให้อยู่ อ่ะสวัสดีครับตาน้อย นี่ครับบ่นี่มื้อนี้อารมณ์ดีบ่ครับ อารมณ์ดีบ่ ให้ถาม บอกเลขท่านผู้ชมกันนะงวดประจำวันที่17มกราคมพ.ศ. 2567เป็นของคนปีใหม่เพิ่นกันนะเคยเข้าช่องเอานี่ FC บ่ต้องแลถ้าเบิ่งอยู่เด้เรียกหยัง
ฮะ
เรียกหยังที่ออกอยู่นี่ เอาบอกเรียกเพิ่นบอกคักๆตัวไหนครับ ตัวไหน
ฮะ
ตัวเรียกออกตัวไหน บอกมาตัวไหนเรียกออกไหม บอกท่านผู้ชมเนาะ เอาตัวไหนบอก FC เพิ่น
นะ
เออ
ก็สอง
ฮะ
สาม
เออวางแห้ง
สอง
สองเราไปยังอีก
สาม
ถามเราไปยังอีก
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
เอา2 3 1คนนะครับเว้ากับหน้ากับหลังคือตะกี้แล้วนะครับเนาะเอาที่แรกบอกสองเที่ที่สามเที่ที่สองบอก2 2 3 1คนนะครับเอาท่านผู้ชมนี่คือตาน้อยผู้สาวเบาเขียดคิดบ่คิดฮอดเบาเขียดบ่ คิดฮอดบ่ ส่งจูบหาเบาเขียดกันนะ จุบจูบมือเจ้าของปุ๊บ นี่ นะครับแล้วคิดฮอดเบาเขียดบ่ นี่คือตาน้อยเคยบอกโชคบอกลาภท่านผู้ชมอยู่นะครับเนาะเพิ่น มาบัดที่นี่พอต้องแลสิมาส่องให้เบิ่งมองว่าพอต้องแลเห็น นี่นะครับเด้อ นี่ เป็น59คือ56คือจังไดนี่ครับท่านผู้ชม ครับเด้อนี่ ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อครับเด้อนี่โชคลาภ เอาหมู่เจ้าว่าเป็นหยังน่ะ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นะครับเป็น59คือ56คือจังไดก็ว่าไปคือแม่น98หรือ96ก็ว่าไป สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังและเบิ่งเท่านั้นให้เบิ่งเป็นแนวทางแนวถนนความเชื่อส่วนบุคคลชมด้วยความบันเทิงเท่านั้นหมู่เจ้านี่นะครับเนาะเอา นี่นะต้นโพ บัวโพ นี่ครับ พูดครับเดี๋ยวนี้ยังบ่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยว ไปที่นี่พอต้องเรียกกันสิขอลาเดี๋ยวไปที่นี่นะครับเนาะหมู่เจ้าเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกันทุกท่านนะครับเนาะมื้อนี้ ช่องพ่อต้องแหล่คนเดิม นะครับเนาะมาขอโชคขอลาภให้หมู่เจ้าวัดวัดดงเมืองเก่ากับปู่หินปู่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภไปแล้วล่ะ พอสุพรรณไก่ย่างก็ให้ไปแล้วหมู่เจ้า115 7แล้วก็พอสุพรรณไก่ตีให้ไป เป็นหยังนอ29นี่ท่านผู้ชมเลขเสียมแล้วก็เลขธูปกัน199สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ให้พอช่องพ่อทองแหล่คนเดิมหมู่เจ้าที่พลาดบ่ได้เด้ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมนี่เฮงยางคักสารใดเข่าทุกสารเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆพ่อทองแหล่เคยเว้าว่า เบิ่งช่องพ่อทองแหล่คนเดิมสิบ่จนจักเทื่อ แต่ว่ามื้อใดยามใด ความเจ็บบ่ได้ ความไข้บ่มี โรคภัยไข้เจ็บใกล้บ่ได้ดอก นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แปดมือมาได้แก้วมณี ตื่นขึ้นมาอีกมื้อหนึ่งเป็น 17 มกราคม พ.ศ. 2567 ให้หมู่เจ้าไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างพอดี จ๊ะเอ๋พอดี เลขตรงกับปู่หิน ยัดใส่มือเลยสี่ห้าใบ ถืกรางวัลใหญ่อย่างคักดังนะครับเนาะ บัดนี้ก็พ่อทองแหล่ก็สิขอลาส่ำนี้ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามทุกท่านจากปู่หินวัดบ้านดงเมืองเก่านะครับเนาะ อันนี้ก็มีหยังก็ อันนี้ไงๆ อยู่ข้างหลังพ่อทองแหล่นี่ ควรกับจังไดบุนี่เนาะครับเนาะ เอา สวัสดีท่านผู้ชม ลาเพิ่นไว้ นี่ครับ นี่ให้เพิ่นให้เราละ 231 พอนะ ไปพ่อจบข่าว สวัสดีครับ เอาเท่านี้ละ หาลางเทื่อก็เว้าหลายๆ หาลางเทื่อก็คิดบ่ออก บอกเว้าถืก เจ้าสิเว้าหยัง หาลางเทื่อเว้าไปแล้วก็ลงบ่เป็น บ่อยากท้าลง เอ้า พ่อ โอ้ย เมื่อย ไป